สวัสดีครับ เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ แบบว่าตั้งเป้าไว้ดีเลยนะ ว่าจะเปลี่ยนตัวเอง แต่พอทำไปแป๊บเดียว อ้าว กลับมาเหมือนเดิมอีกละ
เป็นกันเยอะเลยนะคะ หรืออยากสร้างนิสัยใหม่ๆ แต่ก็เนาะล้มเลิกกลางคัน
ใช่เลยครับ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ แนวคิดเรื่องนิสัยเล็กๆ แต่พลังมันไม่เล็กเลย ซึ่งเป็นแกนจากบทความเคล็ดลับสร้างนิสัยอะตอม พลังเล็กเปลี่ยนชีวิตที่มาจากหนังสือดัง Atomic Habits ของเจมส์เคลียร์ครับ ภารกิจเราวันนี้ก็คือ มาดูกันว่าไอ้การเปลี่ยนเล็กๆ แค่ 1%ทุกวันเนี้ยมันจะเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรอ แล้วเราจะสร้างระบบที่ว่าเนี่ยยังไงดี
ใช่ค่ะ คือประเด็นสำคัญที่คุณเจมส์เคลียร์เน้นเลยก็คือ บ่อยครั้งเนี่ยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เป้าหมาย หรือว่าเราไม่มีแรงจูงใจนะคะ แต่มันเป็นเพราะระบบหรือกระบวนการที่เราใช้ต่างหากที่มันอาจจะยังไม่ดีพอ
ระบบ
ค่ะ เป้าหมายมันบอกทิศทาง แต่ระบบเนี่ยแหละคือสิ่งที่ขับเคลื่อนเราไปจริง ๆ นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ น่าสนใจมาก งั้นทำไมต้องเล็กๆอะครับ Atomic Habits นิสัยอะตอม ฟังดูเล็กจัง
นั่นสิคะคำว่า atomic เนี่ยมันมีความหมายซ้อนอยู่ค่ะ 1 คือเล็กมาก เหมือนอะตอมเลย แทบมองไม่เห็นความสำคัญตอนแรก แต่ 2 คือมันเป็นหน่วยพื้นฐานที่พอรวมกันแล้วเนี่ย โอ้โห พลังมันมหาศาล เหมือนนิวเคลียร์เลย คือคอนเซปต์หลักมันคือ การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำซ้ำๆสม่ำเสมอ มันจะเกิดผลลัพธ์แบบทบต้น
ทบต้น เหมือนลงทุนในหุ้นหรือฝากเงินอะไรแบบนั้นเหรอครับ
คล้ายกันมาก ๆ เลยค่ะ ลองคิดภาพตามนะคะ ถ้าเราดีขึ้นแค่วันละ 1%
ครับ 1%
ฟังดูน้อยมาก ๆ ใช่ไหมคะ แทบไม่รู้สึกเลย แต่พอทำไปครบปีนะ ผลรวมของ 1%ทุกวันเนี่ย มันทำให้เราเก่งขึ้นดีขึ้นตั้ง 37 เท่า
โห 37 เท่า
ใช่ค่ะ แต่กลับกันนะ ถ้าเราแย่ลงวันละ 1%แค่ 1%เองนะ พอครบปีผลลัพธ์มันจะดิ่งลงไปกับศูนย์เลย
โห น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
นี่แหละค่ะ คือพลังของ compound effect หรือการทบต้นที่มันส่งผลกับชีวิตเราจริง ๆ
อือหือ แค่ 1%ต่อวัน ฟังดูเหมือนน้อย แต่ผลระยะยาวนี่ มหาศาลจริง ๆ นะครับ ไม่เคยคิดมุมนี้เลย แล้วในบทความเขาก็พูดถึงกฎ 4 ข้อใช่ไหมครับ ที่จะช่วยให้การสร้างนิสัยพวกนี้มันง่ายขึ้น อันนี้เหมือนเป็นหัวใจหลักเลยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ กฎ 4 ข้อนี้เหมือนเป็นเครื่องมือ 4 อย่างที่เราใช้ปรับพฤติกรรมได้เลย คุณเจมส์เคลียร์เขามองว่าพฤติกรรมเราเนี่ยมันมีวงจร 4 ขั้น คือมีอะไรมากระตุ้น cue เราเกิดความอยาก craving เราก็ทำ response แล้วก็ได้รางวัล reward กฎ 4 ข้อนี้ก็คือการเข้าไปจัดการแต่ละขั้นนั่นแหละค่ะ เพื่อให้นิสัยดีๆ มันเกิดขึ้นง่าย
น่าสนใจมากครับ งั้นกฎข้อแรกเลยทำให้ชัดเจนหรือ make it obvious อันนี้คือยังไงครับ
ๆ ข้อนี้เน้นที่ตัวกระตุ้นค่ะ หรือ cue พฤติกรรมหลาย ๆ อย่างที่เราทำเนี่ยมันเกิดเพราะมีอะไรบางอย่างที่เห็นชัด ๆ อยู่ตรงหน้า
อืม
การทำให้ชัดเจนก็คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวกระตุ้นนิสัยดีที่เราอยากสร้างเนี่ย มันเห็นง่าย ๆ เด่น ๆ เลย หลักการง่าย ๆ ก็คือ ถ้าไม่เห็นก็ไม่ทำอะค่ะ out of sight out of mind
อ๋อ
บทความเขายกตัวอย่างเรื่องการจัดสภาพแวดล้อมหรือ environment design เช่น ถ้าอยากกินผลไม้บ่อยๆ ก็เอาชามผลไม้วางไว้บนโต๊ะทำงานเลย ไม่ใช่แช่ไว้ในตู้เย็นลึกๆ
ครับครับ
หรืออยากเล่นกีตาร์ก็วางกีตาร์ไว้กลางห้องเลย ไม่ใช่เก็บเข้าตู้ เห็นบ่อยๆ มันก็เอออยากหยิบมาเล่นเอง
อ๋อ เหมือนแปรงฟันเลยที่เราทำง่ายเพราะแปรงมันวางอยู่ตรงอ่างให้เห็นทุกเช้า แล้วเทคนิค habit stacking ล่ะครับ ที่บอกว่าเอามาซ้อนๆกัน มันเกี่ยวกันยังไง
Habit stacking หรือการซ้อนนิสัย อันนี้ก็เป็นวิธีที่ดีมากค่ะ ในการทำให้ตัวกระตุ้นมันชัดเจนขึ้น คือเราเอานิสัยใหม่ที่อยากสร้าง ไปผูกติดกับนิสัยเดิมที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้ว
ผูกกันไว้
ใช่ค่ะ รูปแบบง่ายๆ คือ หลังจากทำนิสัยเดิม ฉันจะทำนิสัยใหม่ เช่น หลังจากดื่มกาแฟตอนเช้า ฉันจะนั่งสมาธิ 1 นาที
อ๋อ
หรือหลังจากถอดรองเท้าเข้าบ้าน ฉันจะเปลี่ยนเป็นชุดออกกำลังกายทันที
อ๋อ เข้าใจละ
มันทำให้นิสัยใหม่มีสัญญาณเตือนที่แน่นอน ไม่ต้องรอ feel รอแรงบันดาลใจอะไรเลยค่ะ
ดีเลยครับ ทำให้เห็นง่าย ผูกกับของเดิม ทีนี้ข้อ 2 ทำให้น่าดึงดูดใจ make it attractive อันนี้ เกี่ยวกับแรงจูงใจแน่ ๆ เลย บางทีนิสัยดีๆ มันก็น่าเบื่อนะ
ใช่เลยค่ะ ข้อนี้มาจัดการกับความอยากหรือ craving โดยตรง คือสมองเราอะค่ะ มันชอบอะไรที่ให้ความสุขให้รางวัล
ครับ
การทำให้นิสัยใหม่มันน่าดึงดูดก็คือ การเชื่อมโยงมันกับความรู้สึกดีๆ หรือสิ่งที่เราชอบมากๆ มีเทคนิคหนึ่งที่เขาแนะนำคือ temptation bundling หรือมัดรวมสิ่งล่อใจ
มัดรวม
ค่ะ คือจับคู่สิ่งที่เราอยากทำพวกดูซีรีส์ฟังเพลงเล่นเกมอะไรแบบนี้ กับสิ่งที่เราควรทำอย่างออกกำลังกายทำงานบ้าน ตัวอย่างชัดๆ เลยก็คือ อนุญาตให้ตัวเองดู Netflix รายการโปรดได้ ก็ต่อเมื่อปั่นจักรยานออกกำลังกายไปด้วยเท่านั้น
อ่า
หรือฟังพอดแคสต์สนุกๆ ได้เฉพาะตอนพับผ้าล้างจานอะไรแบบนี้
โอ้โห ฉลาดมากครับ เหมือนหลอกสมองนิด ๆ นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันทำให้เราเชื่อมโยงนิสัยที่อาจจะดูน่าเบื่อ เข้ากับความสุข สมองก็เลยอยากทำมากขึ้น
แล้วเรื่องสภาพแวดล้อมทางสังคมล่ะครับ การมีเพื่อนทำด้วยช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้มากเลยค่ะ เรามักจะคล้อยตามกลุ่มที่เราอยู่อะค่ะ ถ้าเราอยากวิ่ง ลองไปเข้ากลุ่มวิ่งดู พอเห็นคนอื่นเขาวิ่งกันเป็นเรื่องปกติสนุกสนาน เราก็จะรู้สึกว่าเออมันน่าทำตามนะ มันน่าดึงดูด
จริงด้วยครับ พอทำให้ชัดเจนน่าดึงดูดแล้วก็มาถึงข้อ 3 ทำให้ง่าย make it easy สินะครับ อันเนี้ยผมว่าสำคัญมากเลย เพราะความยากนี่แหละตัวขัดขวางชั้นดีเลย
จริงที่สุดค่ะ ข้อนี้เน้นที่ตัวการกระทำหรือ response โดยตรงเลย คือธรรมชาติของคนเราเนี่ยมักจะเลือกทางที่ง่ายที่สุด ใช้พลังงานน้อยที่สุดเสมอ
ครับ
เพราะงั้นถ้าอยากสร้างนิสัยใหม่ ต้องทำให้มันง่ายแบบง่ายสุดๆสุดๆตอนเริ่มต้น หัวใจสำคัญคือกฎ 2 นาทีค่ะ 2 minute rule
กฎ 2 นาที
ใช่ค่ะ คือย่อส่วนนิสัยที่เราอยากทำเนี่ย ให้เหลือแค่เวอร์ชั่นที่ใช้เวลาทำไม่เกิน 2 นาทีพอ
โห แค่ 2 นาทีเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ เช่น อยากอ่านหนังสือทุกวัน ก็เริ่มแค่อ่านหนึ่งหน้าพอ ซึ่งมันไม่ถึง 2 นาทีหรอก
อืม
อยากออกกำลังกาย เริ่มแค่ใส่ชุดออกกำลังกาย หรือวิดพื้นหนึ่งที
แค่นี้เลย
แค่นี้เลยค่ะ เป้าหมายคือแค่ให้ได้เริ่มทำให้มันง่ายจนไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำ พอมันติดแล้วค่อยๆ เพิ่มเอาทีหลังได้
โอ้โห อันนี้ดีมากเลยครับ เริ่มต้นแค่ 2 นาที ฟังดูทำได้จริงมาก ๆ แล้วการลดแรงเสียดทานล่ะครับ หรือ reduce friction
อันนั้นก็อยู่ในข้อนี้เหมือนกันค่ะ คือการลดขั้นตอนหรืออุปสรรคต่างๆ ที่มันขวางเราอยู่ เช่น อยากไปยิมตอนเช้าใช่ไหมคะ ก็เตรียมชุด เตรียมกระเป๋ารองเท้า น้ำดื่ม วางไว้ข้างเตียงเลยตั้งแต่เมื่อคืน
อ๋อ ตื่นมาหยิบไปได้เลย
ใช่ค่ะ หรืออยากกินอาหารสุขภาพก็หั่นผักเตรียมไว้เลย พอจะทำก็ง่ายละ ยิ่งขั้นตอนน้อยลงเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะลงมือทำจริง มันก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นค่ะ
เตรียมให้พร้อมลดขั้นตอนให้น้อยที่สุด อืมอืมเข้าใจครับ พอทำสำเร็จแล้วก็มาถึงกฎข้อสุดท้ายข้อ 4 ทำให้น่าพอใจ make it satisfying อันนี้คือให้รางวัลตัวเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ข้อเนี้ยเป็นการปิดวงจรด้วยรางวัลหรือ reward ปัญหาคือนิสัยดีๆ ส่วนใหญ่เนี่ย ผลลัพธ์ดีๆ มันมาช้าค่ะ อย่างออกกำลังกายกว่าจะหุ่นดีสุขภาพแข็งแรงมันนาน
ใช่ครับ
แต่นิสัยแย่ๆสิ ให้ความสุขทันทีเลย กินขนม ดูมือถือ
จริงครับ
เราก็เลยต้องหาวิธีสร้างความพอใจทันที หลังจากที่เราทำนิสัยดีๆ เสร็จ อาจจะเป็นรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้นะคะ เช่นทำงานเสร็จก็ให้ตัวเองพักดื่มชาที่ชอบ หรือดูคลิปตลกๆแป๊บหนึ่ง แต่เครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ที่บทความแนะนำคือการติดตามนิสัย หรือ habit tracker ค่ะ
ติดตามนิสัยหมายถึงจดบันทึกเหรอครับว่าทำไม่ทำ
ใช่แล้วค่ะ การใช้ปฏิทินหรือแอป หรือสมุดง่ายๆ นี่แหละ มาขีดค่า ติ๊กถูกในวันที่เราทำนิสัยนั้นสำเร็จ แค่การได้ขีดค่าเนี่ยมันให้ความรู้สึกพอใจเล็กๆ ทันทีเลยนะคะ
อ๋อ จริงด้วย
แล้วพอมันเรียงกันเป็นแถวยาวๆนะคะ มันเกิดเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า don't break the chain
ไม่อยากให้โซ่มันขาด
ลายสถิติตัวเอง การเห็นภาพความก้าวหน้าเป็นรูปธรรมนี่แหละค่ะ คือรางวัลที่ทำให้เราอยากทำต่อ
โห ครบเลยนะครับ กฎ 4 ข้อชัดเจน น่าดึงดูด ง่ายแล้วก็น่าพอใจ ฟังดูเป็นระบบมาก ๆ แต่มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมาก ที่บทความเน้นคือเรื่อง นิสัยที่อิงกับตัวตน หรือ identity based habits อันนี้มันต่างจากตั้งเป้าธรรมดายังไงครับ
อันนี้ลึกซึ้งแล้วก็สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ปกติเราจะตั้งเป้าที่ผลลัพธ์ใช่ไหมคะ เช่น อยากลดน้ำหนัก 10 โล อยากเขียนหนังสือให้จบ
ครับ
แต่คุณเจมส์เคลียร์บอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนจริง ๆ อ่ะ มันต้องเปลี่ยนที่ระดับตัวตน identity คือเปลี่ยนความเชื่อที่เรามีต่อตัวเองไปเลย ให้ถามตัวเองว่า ฉันอยากเป็นคนแบบไหน แทนที่จะถามแค่ว่าฉันอยากได้อะไร
หมายถึงให้มองว่าอยากเป็นคนสุขภาพดี แทนที่จะเป็นคนอยากลดน้ำหนักแบบนั้นเหรอครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เพราะทุกๆ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของเราเนี่ย มันเหมือนการลงคะแนนเสียง หรือโหวตให้กับตัวตนที่เราอยากจะเป็น
โหวต
ใช่ค่ะ ถ้าเรานิยามตัวเองว่าเป็นนักกีฬา การไปซ้อมมันก็ไม่ใช่ภาระ แต่มันคือสิ่งที่นักกีฬาเขาทำกัน
อืม
ถ้าเราบอกว่าฉันเป็นคนรักสุขภาพ การเลือกกินสลัดแทนของทอด มันก็คือการยืนยันตัวตนนั้น พอนิสัยมันผูกกับตัวตนแล้วอะค่ะ มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรา ไม่ใช่สิ่งที่ต้องฝืนทำแต่เป็นสิ่งที่เราเป็น แรงจูงใจมันจะมาจากข้างใน ไม่ต้องใช้แค่วินัยอย่างเดียวแล้ว
โห เปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับเนี่ย จากทำเพื่อให้ได้ กลายเป็นทำเพราะเราเป็นแบบนั้น สุดยอดเลย ทีนี้ขอย้อนกลับไปเรื่องการสะสมพลังเล็กน้อยนิดนึงครับ กับที่บอกว่าผลลัพธ์มันอาจจะมาช้า ที่บทความใช้คำว่า plateau of latent potential ใช่ไหมครับ อันนี้มันสำคัญยังไงนะ
สำคัญมาก ๆ เพราะตรงนี้คือจุดที่คนส่วนใหญ่ถอดใจค่ะ Plateau of latent potential หรือแปลง่าย ๆ ก็คือช่วงที่ราบสูงของศักยภาพที่ยังไม่แสดงผล
ครับ
มันคือช่วงที่เราลงมือทำนิสัยใหม่ไปเรื่อย ๆ ทำทุกวันเลยนะ แต่ทำไมไม่เห็นผลสักทีทำไมยังไม่เก่งขึ้น ทำไมน้ำหนักยังไม่ลด มันเหมือนก้อนน้ำแข็งอะค่ะ ที่อุณหภูมิมันค่อยๆ เพิ่มจาก-10เป็น-5เป็น0
อืม
ทุกองศาที่เพิ่มคือความก้าวหน้านะคะ แต่น้ำแข็งมันก็ยังเป็นน้ำแข็ง เรายังไม่เห็นมันละลาย จนกระทั่งมันผ่านจุดศูนย์องศาไปแล้วนิดนึงนั่นแหละ มันถึงจะเริ่มละลายให้เห็น
อ๋อ
การสร้างนิสัยก็แบบเดียวกันเลยค่ะ ผลลัพธ์มันมักจะมาช้ากว่าที่เราคาดหวัง แต่การกระทำเล็กๆ ทุกวันเนี่ย มันกำลังสะสมพลังงานอยู่ข้างหลัง เราแค่ต้องอดทน แล้วก็เชื่อมั่นในระบบที่เราทำ ทำต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มันจะโผล่ออกมาเองค่ะ
โอ้โห ต้องอดทน ต้องเชื่อมั่นในกระบวนการมองระยะยาวนี่เอง เข้าใจเลยครับ เอาล่ะครับ เราพูดเรื่องสร้างนิสัยดีมาเยอะแล้ว แล้วถ้า ถ้าอยากเลิกนิสัยไม่ดีล่ะครับ ผู้นิสัยแย่ๆทั้งหลายต้องทำยังไง
หลักการเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ แค่พลิกกลับด้านกฎ4ข้อเมื่อกี้เลย
กลับด้านยังไงครับ
ก็คือจากทำให้ชัดเจนก็เป็นทำให้มองไม่เห็น
Make it invisible.
อ๋อ อยากเลิกกินขนมก็อย่าซื้อเข้าบ้าน หรือเอาไปซ่อนให้พ้นตาไปเลย จากทำให้น่าดึงดูดใจก็เป็นทำให้ไม่น่าดึงดูดใจ
Make it unsatisfying.
ตอกย้ำผลเสียของมันเข้าไปค่ะ คิดถึงสุขภาพที่แย่ลง เงินที่เสียไป จากทำให้ง่ายก็ต้องทำให้ยาก
Make it difficult.
เพิ่มความลำบากเข้าไป
ใช่ครับ
เพิ่มแรงเสียดทานเข้าไปเลย ลบแอปโซเชียลทิ้งซะ ถ้าอยากซื้อของไม่จำเป็นจริงๆ ต้องรอ 24 ชั่วโมงก่อนค่อยตัดสินใจ
ครับครับ
และสุดท้ายจากทำให้น่าพอใจก็เป็นทำให้ไม่น่าพอใจ
Make it unsatisfying.
สร้างผลเสียทันทีเลย ถ้าเผลอทำนิสัยแย่ๆ ต้องบอกเพื่อนที่คอยคุมเรา หรือต้องบริจาคเงินทุกครั้งที่ทำอะไรแบบนี้ค่ะ ใช้กฎกลับด้าน 4 ข้อนี้ก็จะช่วยรื้อนิสัยที่ไม่ต้องการออกไปได้เป็นระบบเลย
โอ้โห ครบถ้วนเลยครับ ทั้งสร้างทั้งเลิกใช้หลักการเดียวกัน แค่กลับด้านกัน สุดยอดจริง ๆ งั้นก่อนจะจบ ผมขออนุญาตสรุปภาพรวมที่เราคุยกันวันนี้อีกทีนะครับ หัวใจสำคัญเลยก็คือ พลังของการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ แค่ 1%เนี่ย ถ้าทำต่อเนื่อง มันสะสมเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ แล้วการมีระบบที่ดี มันสำคัญกว่าการมีแค่เป้าหมายลอย ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งระบบที่ดีเนี่ยสร้างได้ด้วยกฎ 4 ข้อคือทำให้ชัดเจนทำให้น่าดึงดูดใจทำให้ง่าย และทำให้น่าพอใจ
อืม
แล้วถ้าจะเลิกนิสัยไม่ดี ก็แค่ใช้กฎ 4 ข้อนี้แหละ แต่แบบกลับด้าน นอกจากนั้นการเปลี่ยนแปลงที่มันจะยั่งยืนจริง ๆ ควรเริ่มจากการเปลี่ยนที่ตัวตนของเรา ว่าอยากเป็นคนแบบไหน
ค่ะสำคัญมาก
และสุดท้ายเลยคือ ต้องอดทนรอหน่อย เพราะผลลัพธ์มันอาจจะยังไม่เห็นทันทีในช่วงแรก ที่เรียกว่า plateau of latent potential
สรุปได้ครบถ้วนเลยค่ะ เยี่ยมเลย
มันทำให้รู้สึกว่า ทุกการตัดสินใจในแต่ละวันไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน มันมีความหมายนะ
ใช่เลยค่ะ มันทรงพลังมาก ๆ นะคะ ความคิดนี้ และเพื่อเป็นการปิดท้ายวันนี้ค่ะ ดิฉันก็อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะ ว่าถ้าให้เลือกการกระทำเล็ก ๆ เพียงอย่างเดียว ที่จะช่วยให้เราดีขึ้นแค่ 1%เท่านั้น แล้วก็เริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ การโหวตครั้งแรกนั้น ให้กับตัวตนที่เราอยากจะเป็นจริงๆน่ะมันคืออะไรคะ แล้วลองนึกภาพตามดูว่า ถ้าเราโหวตเล็กๆ แบบนี้ซ้ำๆทุกวัน มันจะค่อยๆ เปลี่ยนภาพรวมชีวิตเราในระยะยาวได้ยังไงบ้าง แม้ว่าพรุ่งนี้เราอาจจะยังมองไม่เห็นความต่างที่ชัดเจนเลยก็ตาม
โห เป็นคำถามที่ชวนคิดแล้วก็ส่งพลังมาก ๆ ครับ ก็หวังว่าแนวคิดที่เราได้มาเจาะลึกกันในวันนี้ จากบทความเคล็ดลับสร้างนิสัยอะตอม พลังเล็กเปลี่ยนชีวิตนะครับ จะเป็นประโยชน์แล้วก็อาจจะจุดประกายให้หลาย ๆ คนได้เริ่มโหวตให้กับตัวเองในทางที่ดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ